สวัสดีวันที่ 1 ตุลาคม 2568 ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ช่อง GoLucky ครับ สำหรับในคลิปนี้เราจะมาวิเคราะห์และดูแนวโน้มของตัวเลขจากสถิติหวยฮานอยย้อนหลัง โดยใช้หลักการทางคณิตศาสตร์ สถิติและโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่เราพัฒนาขึ้นเพื่อช่วยในการประมวลผลข้อมูลนะครับ คำเตือนนะ เนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาเชิงสถิติเท่านั้นนะครับ เราไม่ได้มีการการันตีผลลัพธ์ใดๆและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาก่อนอื่นเลยเรามาทบทวนผลการวิเคราะห์จากงวดวันที่ จากวันที่ 30 กันยานะเพื่อวิเคราะห์ผลของ วันงวดนี้ก็คือวันที่ 1 ตุลาคม 2568 นะ สำหรับรางวัลที่ 1 จากการเปรียบเทียบชุดตัวเลข กับ เดี๋ยวนะ <laughs> ผมลืมเปิดคลิป ผมไปที่ตารางสรุปผลเลยนะ สำหรับรางวัลที่1นะจากการเปรียบเทียบกับชุดตัวเลขทาง กับสูตรสีเขียวนะเรามาดูกัน เลขที่ออกก็คือ 38747 นะเราเปรียบเทียบกับทางตัวเลขของสูตรสีเขียวของเรา พบว่า ลำดับที่น่าสนใจก็คือลำดับที่ 3 4 8 และ 9 นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเนี่ยเห็นไหม เราวิเคราะห์ไว้ว่ามันเป็น 46 และแล้วมันก็ออกเป็น 47 นะ ก็มีความน่าสนใจอยู่ที่สูตรสีเขียวนะก็ตามลำดับที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้ลำดับที่ 3 4 8 และ 9 นะครับ ตอนนี้เราข้ามมาที่สูตรสีฟ้ากันบ้างนะ ก็ดูแล้วเนี่ย สิ่งที่น่าสนใจก็ ไม่มี <laughs> นะครับ สำหรับสูตรสีฟ้าของเราที่ได้วิเคราะห์เอาไว้นะ ต่อไปเรามาดูที่รางวัลพิเศษกัน รางวัลพิเศษนะ เลขที่ออกก็คือ 05683ในส่วนนี้เรามาเปรียบเทียบกับสูตรสีเขียวของเรา นะ ของเรามีชุดตัวเลข ที่ ไม่น่าจะสนใจเท่าไหร่สำหรับสูตรสีเขียวนะ แล้วก็ ต่อไปเรามาดูชุดตัวเลขของสูตรสีฟ้ากันนะครับ สำหรับตัวเลขในชุดของสูตรสีฟ้าก็ดูไม่น่าสนใจ นะ ก็คือจากการวิเคราะห์ผลของเรา มัน ดูไม่ค่อยตรงอะนะ ก็คือไม่ตรงอะไรครับ นะครับ ถึงแม้ว่า ผลการวิเคราะห์จะยังดูไม่ตรงทั้งหมดแต่ว่า สิ่งนี้ก็จะเป็นการเก็บข้อมูลที่ดีสำหรับเราในการ ไปพัฒนาแล้วก็คำนวณ นะพัฒนาระบบแล้วก็ใช้ในการคำนวณในงวดต่อไปนะ เอาละครับทีนี้เรามาดูที่ชุดตัวเลขที่ได้จากการประมวลผลข้อมูลทางสถิติสำหรับงวด ถัดไปก็คือวันที่ 2 ตุลาคมนะ พอขึ้นเดือนใหม่นี่ก็หลงๆลืมๆวันที่ 2 ตุลาคม 2568 กันเลยนะครับ ผมได้สั่งรันโปรแกรม เพื่อคำนวณชุดผลของตัวเลขนะ ตัวเลขใหม่ ซึ่งแบ่งเป็น 2 รูปแบบก็คือ ชุดตัวเลขสำหรับรางวัลที่ 1 นะเรามาดูชุดตัวเลขสำหรับรางวัลที่ 1 ก่อนแล้วกัน กลุ่มสีเขียวทั้งหมดนะหรือการคำนวณในแบบแมทริกซ์เราแสดงชุดตัวเลขทั้งหมด 10 ชุดให้ท่านเลือกนะครับ ส่วนชุดตัวเลขในกลุ่มสีฟ้าก็คือการคำนวณในแบบ frequency ก็มีชุดตัวเลขทั้งหมด 10 ชุด เช่นกันนะครับ ต่อไปเรามาดูที่รางวัลพิเศษกัน ที่รางวัลพิเศษด้วยการคำนวณในแบบแมทริกซ์แล้วก็ได้ชุดตัวเลขสีเขียวทั้งหมด 10 ชุด และด้วยวิธีการคำนวณในแบบ frequency เราก็ได้เลขสีฟ้าชุดตัวเลขที่เป็นสีฟ้านะทั้งหมด 10 ชุดเช่นกันนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือชุดตัวเลขที่ได้จากการวิเคราะห์ข้อมูลทางสถิติ ของเรา สำหรับงวดวันที่ 2 ตุลาคมนะครับ